ฮ.นกฮูกตาโตนะครับ ปล่อยดูเดือดมากๆเลยนะครับ ฮ.นกฮูกตาโตนะครับ
เอ้ยลูกพ่อ ลูกพ่อ เวลาตอนนี้ สามร้อยห้าบาท
ร้อยพันไปแล้วนะครับ
โอเคห้าสิบ ลงถึงแล้วถึงแล้วห้าสิบนะครับ สิบห้าบาท ดูกันเลยครับ
ฮ.นกฮูกตาโตนะครับ
ยี่สิบห้าบาท โอเคห้าสิบห้าหกสิบบาท สามสิบห้าบาท เออ เบิ่งนะครับให้ความสนใจนำ สี่สิบห้าบาท โอเคหกสิบห้าบาท ลูกมีลูกสอง ห้าสิบห้าบาท เวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
หกสิบพอดี
ตามมาเป๊ะ